สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่นี่เลย Blausee นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูข้างในค่ะ ตามไป นี่นะคะ นี่เราก็ได้ไปซื้อ ticket มาแล้วนะคะ เราจะเข้าไปข้างในกัน นี่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เราก็เดินเข้ามากันแล้ว แต่งตัวแบบอากาศหนาวด้วย เย็นๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศจะเดินเข้าไปนะคะ โอ้โห ไปทางชันนิดนึง บรรยากาศ นี่นะคะถึงแล้ว ดูสีน้ำข้างล่าง สวยมาก เขากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันแน่เลย สวยมาก ไปดูข้างใน ก็คือน้ำสีสวยมาก ดูตัวปลา เห็นตัวปลาไหมคะ สีสวยมาก ตอนนี้ก็คือ 10 องศา นู้นเห็นไหม นู่นบนเขานะคะ ก็จะมี อันนี้ไม่ใช่หิมะ นู่นตรงเขาลูกนู้น ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 10 องศานะคะ คือแต่งตัวมาแบบ หนาวมากตอนเนี้ย มือเย็นเฉียบเลยค่ะ ดูตัวปลาสิ สวยมาก น้ำสีสวยมากค่ะ ใสสีฟ้า มองเห็นตัวปลาไปเลย สวยมาก อาจจะเดินพาไปดูฝั่งนู้นต่อ มีโรงแรมด้วยนะคะ โรงแรมนี้ เมื่อกี้หนาวมาก เข้าไปกินชาข้างใน อันนี้คือจากที่เราเดินมาฝั่งนู้นนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เป็นสถานที่ที่สวย ชอบสีน้ำมาก สงสัยจะมีน้ำตกฝั่งนู้นนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย น้ำแบบ สวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ฝั่งหนึ่งหรอก เดินมานิดเดียวที่ว่าได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น้ำก็สีสวยมาก สวยมากเลยค่ะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนให้มีที่ปิ้งย่างด้วยนะคะ แต่น่าจะเป็นของโรงแรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่ บรรยากาศ มันก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บรรยากาศแบบ ถ้าเกิดมาแคมปิ้ง สวยมาก ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นน้ำที่ไหลมาจากฝั่งนู้นที่เราไปดูลำธารตรงนั้นมานะคะ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ สวยมาก อันนั้นก็จะเป็นไม้ข้างล่างนะคะ มันเป็นซากไม้ นี่จะเป็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ คือสวยมาก สวยมากเลยค่ะ ให้ดูน้องปลา น้องปลาหายไปไหนแล้ว นี่ น้องปลาอยู่ตรงนี้ นี่ สวยมาก นี่ก็เป็นอีกฟากหนึ่งนะคะ เราเดินมาฝั่งนี้แล้ว นี่ฝั่งที่เป็น นี่เป็นไม้ใต้น้ำตรงนี้นะคะ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นที่เราเดินมาแล้วเมื่อกี้ นี่ สวยมาก ต้องได้มารอบสองแล้วเนี่ย <chuckles> อันนั้นก็จะเป็นน้องหงส์หรือน้องเป็ดไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป นี่นะคะ ป่าธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแล้วนะคะ 6โมงเย็นแล้ว แพนกล้องเร็วไปหน่อย นี่
Gut so.
นี่นะคะ ถ้าเรามา สักประมาณครึ่งเดือนหรือปลายเดือนของเดือนตุลานะคะ ใบไม้ก็จะแบบ นี่ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่เขาก็จะเป็นความพิเศษของเขาอีกนะคะ นี่ ไปดูกันนู่นสวยมาก นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมากดูสิ ดูสีน้ำ เป็นรูปปั้นนะคะตรงนั้น
그럼 고산병이 있으면 저산병도 있어?
ทุกคนคะ ตรงนี้ก็มีตำนานด้วยนะคะตำนานเขาเล่าว่า
รูปปั้นใต้น้ำ
สีของน้ำเนี่ยมาจากน้ำตาผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ เขาสูญเสียคนรักไปนะคะ
너 동기야?
ใช่คนนี้ไหม
สวยมาก
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้น น่าจะเป็นอนุสรณ์ไว้นะคะ คงจะเกี่ยวกับตำนาน
นี่เราก็จะไปต่อแล้วนะคะ <laughs> ใกล้สิ้นสุดแล้ว ใกล้จะได้กลับแล้ว ต้องถ่ายรูปตรงเรืออีก <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายตรงเรือเลย นี่สวยมาก ใช้คำว่าสวยมาก เปลืองมากวันนี้ นี่สวยจริงๆค่ะ นี่ทุกคนเราก็มาถึงตรง ทางที่เราเดินเข้ามาฝั่งนี้แล้วนะคะ นี่ ทุกคนตอนนี้คือหนาวมาก น่าจะลดมา 9 องศาแล้วแหละ หนาวมาก ดูข้างหลังนะคะ ก็คือสวยมาก วันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย